ชนเลยชนเลยชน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 
ยิงยิง
พี่เห็นคมมาด่าอยู่อยู่ข้างหลังนะใช่ปะใครใครไม่เล่นปืนไปเลยแยกไปเลย
ล่วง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 หนึ่งคุมมาด่าล่วงพี่
ตรงไหน
เขาเซ็ตป้ายเขียวนะพี่เขาเซ็ตป้ายเขียวนะ
เขาตกนะเขาตกนะเขาตกนะหน้าคุกนะพี่พี่เกตคน
ฮัลโหลพี่ปืนปืนเขาอยู่บ้านเรา
เขาวาง อี พี แล้วเขาวาง อี พี ไปลงหนึ่ง
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชน
ตกเพื่อตกคนหนึ่ง
เขาวาง อี พี เขาวาง อี พี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อี พี มันมีเยอะเว้ยไม่เป็นไรชนเหมือนเดิมเล่นเล่นเล่นตามเราเลยเล่นตามเราเลยมี่
ไฟหลักคือป้ายเขียว
ไป
ป้ายเขียวป้ายเขียว
ลงเลยลงเลยเราลงก่อนเลยไปไปไปลงให้หมดเลยมี่ไปไปลงไปลงลงเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้ว
หน้าคุกหน้าคุกมารับหน่อย
ลงลงลงเดี๋ยวดีลงนี้
ลงนี้ลงนี้ลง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 มามา
ลงมาหน่อยเดี๋ยวพี่เจมส์ลงมาหน่อยหลังบ้านอ่ะ
มามามาปืนปืนทางรถไฟเยอะนะปืนทางรถไฟเยอะนะ
ขาวบนขาวมีนะ
ตกปืนตกปืนตกเอาดิ
เอาสองคัน
ปืนปากขวานะ
อี พี นะเอ้ยใครอยู่ใน อี พี
ให้ทางทางรถไฟทางรถไฟเยอะทางรถไฟเยอะ
ปืนปืนบนข้างรางรถไฟเยอะนะ
มาซ้ายหน่อย
หลังบ้านเอาออกยากแล้วนะ
มาซ้ายหน่อยมาซ้ายหน่อยซ้ายไฟอ่ะ
ไอ้กดหน่อยกดหน่อยข้างหลังอ่ะ
ไฟรางรถไฟรางรถไฟบอส
กดกดหน่อยกดหน่อย
กดแล้ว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 
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่หน้าคุกหน้าคุก
เขาวาง อี พี เขาวาง อี พี
รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อย
มันหน่อย
มาเราถือเอาเพื่อนหน่อย
มาออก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 มา
ไอ้ไอ้หน้าคุกอะไอ้ปะไอ้ตอน
ผมรถยิงพี่เกตข้างหลังยิงพี่เกต
ตกโดนซ้ำ
ในบอทะลุมาเพื่อนหลังบ้านมันหน่อย
มาพี่เกตพี่เกต
ทางรถไฟทางรถไฟทางรถไฟเอาทางรถไฟดิ
ปืนเขาเยอะเขารางรถไฟอ่ะ
รอรอ
ไอ้คงมาด่าตกหลังบ้าน
รถอยู่นะ
ไปเล่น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 
ไอ้บอทะลุมาเพื่อนหลังบ้านมันหน่อย
บอกเพื่อนมาจุ่มหน่อยบอกเพื่อนมาจุ่มหน่อย
เพื่อนมาจุ่มหน่อย
เขาบอกเพื่อนดิ
ยิง
ยิงฟรีกูยิงฟรี
เฮ้ยมึงฟังมึงเฮ้ยมึงฟังไม่ต้องเอาศพออกไม่ต้องเอาศพออกเอามากักกักเอามากักเอามากักเอามากักหลังไฟไม่ต้องออกไม่ต้องออก
คนเดียวเนี่ย
มามามา
มึงเอากักได้นะเว้ย
กักกักเลยกักเลยกักเลยมามามากักมากักแล้วเฝ้า
เข้าไฟนะส่งเข้า
มามาไม่ต้องออกไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้งเลย
เปลี่ยนปืนข้าได้เปลี่ยนปืน
พี่ช่วยกูหน่อยวงนอกวงนอกช่วยกูหน่อยวงนอกปืนกดให้หน่อยวงนอก
เข้าเข้าไฟ
กดให้กูหน่อยกูโดนซ้ำตามรถไฟกูโดนซ้ำมันหรอ
กูไปกำลังไป
ช่วยเบรกดิ
ตกนะตกนะเขาวาง อี พี ไกลมากนะหลังไฟอ่ะ
เป็นตกสอง
ไหวแล้วพี่ใจเย็นไหวแล้วพี่ยิงให้อยู่เปียพี่ยิงให้อยู่เปีย
ไปยิงดิยิงดิยิงดิ
ไอ้ให้เฝ้าด้วยเฝ้าด้วยเฝ้าศพด้วยเฝ้าศพด้วย
ผมก็อยู่เดี๋ยวผมดูให้ถ้ามันมาผมบอก
มาตรงบนเขาหน่อยตรงรางรถไฟอ่ะบนเขาฟีดไปให้หน่อย
มันต้มรถอยู่รางรถไฟอ่ะ
หน้าคุก
มามามาทิ้งมาพี่ทิ้งพี่ไปเลยไปเลย
หลังไฟเขาปวดตรงป้อมมาตรงป้อมยามหน้าคุกมีสามสี่ตัวเลยนะ
คุมแล้วคุมแล้วคุมแล้วหลังไฟมันอ่ะ
ผมไปเลยผมไปเลยผมไปเลย
เอ้ยมาริมถนนริมถนน
ว่าชนรถมาเข้านี่ชนรถมา
ริมถนนหน้าป้อมยามอ่ะริมถนนหน้าป้อมยามหน้าคุก
จะซ่อมรถนะ
พี่เต็มเข้ามายิงได้
พี่มามาตรงรางรถไฟพี่รางรถไฟโดนรางรถไฟรางรถไฟรางรถไฟ
ล้มล้มล้ม
ไปให้ขึ้นขึ้นไปทางรถไฟดิปืน
อยู่
เอ้ยหลังหลังไฟแท็ก
เฮ้ยมาตรงรางรถไฟหน่อยมาตรงรางรถไฟหน่อย แท็กนี้ไล่แท็กนี้ไล่แท็กนี้ไล่แท็กนี้
ตอนมาหลังไฟหน่อยดิ
ตอนตอนครบขึ้นรถ
กูคุมศพอยู่คุมศพอยู่คุมศพอยู่
ฮัลโหลพี่ตีโดนซ้ำโดนซ้ำพี่ตีโดนซ้ำ
มึงมึง
เออเจ็บรถได้แล้วเนี่ย
จัดแท็กเงินให้หน่อย
รถรถออกไป
ศพรวมเดียว
ไหน
ไอ้มึงฟังคือเคลียร์เคลียร์ตรงทางทางรถไฟก่อนสี่คน
หลังไฟอ่ะ
จะขึ้นรถได้แล้วนะจะขึ้นรถได้แล้ว
โดนยิงขันนะเขาเขาอยู่บนรถนะทางซ้ายตรงคุกอะตรงคุกอะ
เฮ้ยกูโดนกูโดนเขาเขาเขาไอ้กังหันเขากังหันอะไรสัตว์
ไหนโดนตรงไหน
อ่ะศพเข้าเข้าเข้าในไฟเลย
เขากูคุมนะหลังไฟเขากูคุมนะ
หลังไฟคุมนะพี่คุมนะคุมจัดเลย
โดนจับหลายคันจัดเลย
หลังไฟเขากูคุมที่ไหน
ไหนเบลที่ไหน
ตรงเขาเขากังหันกังหัน
ขึ้นมาขึ้นมาฝั่งคุกฝั่งเนิน
แตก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 หาหาซ่อมรถออกหน่อย
ไอ้ตอนไอ้รถ
มีแท็กเถินลงไปมีแท็กเถินลงไปหลังไฟเขา
คุมอยู่คุมอยู่ไฟคุมอยู่ไม่เป็นไรไฟคุมอยู่
ไปทาง
ใจเย็น
เหมือน
เพื่อนโดนเอาออกปะ
มีใครมีใครโดนออกปะ
โดนเพื่อนไม่โดนออกนะหลังไฟเขาไม่มีโดน
ไอ้รีวอลนะ
แตกแตกพี่ตีมาดินะคุมนะ
ล้มล้ม
แท็กแท็กแท็ก
แท็กแท็กเขาเล่นฟรีนะ
ใครใครอยู่ข้าง
ตรงนี้ใครตายเข้าวอดิ
เข้าวอเข้าวอเข้าวอ
ฮัลโหลใครตายเข้าวอใครตายเข้าวอดิใครตายเข้าวอดิ
จับศพเลยเพื่อนจับศพเลย
ทางรถไฟมีคน
จะตบหน่อยจะตบหน่อยยังไม่หมดเลยยังไม่หมดนะข้างในข้างในไม่หมดนะเหลือสองสามตัว
อยู่ตรงไหนโลหะอยู่ตรงไหน
ใครวะ
เฮ้ยมึงให้เพื่อนเคลียร์ก่อนให้เพื่อนเคลียร์ก่อน
ไม่เป็นไรวะ
ฮัลโหลพี่เกตตอนนี้ในไฟในในไฟไม่มีแล้วในไฟ
เฮียยังเหลือศพอยู่นะมาเดี๋ยว
ศพอยู่มาศพ
อยู่ไหนเต็ม
ยังไม่ทำเฮียเลย
เคลียร์เคลียร์ไฟอยู่พี่
ตามไปสองตัว
เคลียร์เคลียร์
เคลียร์ยังเคลียร์ข้างนอกเคลียร์ยัง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เฮ้ยมึงมึงมึงเอาศพมึงมึงถือศพไปแล้วก็ซ่อมรถก่อนก็ได้ซ่อมรถก่อนก็ได้ใจเย็น
กบอยู่ไหนกบอยู่ไหน
มาหลังไฟเลยวิ่งออกมาหลังไฟ
เองไปเอาเองไปเอาศพเองไปเอาศพก่อนก็ได้
เฮ้ยมีมีมีใครอุ้มไอ้หัวหัวสีเหลืองปะหัวสีเหลือง ไอ เอ็ม จี อ่ะมีปะมีปะ
ชนรถให้กูหน่อยได้บ้างหลังไฟอ่ะ
อีพีนะ
กิบอี้ไปเลยคันนี้คันนี้คันไหนวะคันนู้นเปล่าคันนู้นเปล่า
ไหนวะ
คันหลังเปล่าคันหลังเปล่า
ไม่น่ามีแจ้ง
พี่ชอนอยู่ไหน
นี่อยู่ตรงหน้าข้างข้างหลังไฟ
ฟ้าฟ้าอุ้มมาเลยใช่ป่ะฟ้าเอาให้เอ๋อนะเอาให้เอ๋อนะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เอ
ไอแปะเพื่อนกูมาปะวะ
มาอยู่เห็นเล่นปืนอยู่ไอ เอ็ม จี มันไปไหนวะ เอ็ม จี น่ะมันอยู่ไหนวะ เอ็ม จี อ่ะ เอ็ม จี อยู่ไหนวะ
เอ็ม จี มาด้วยเหรอ เอ็ม จี โซดัสอ่ะนะ
ใช่มาเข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 าอยากกระทืบพี่อยู่อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรนะ
ไอโฟนอยู่ไหนโฟน
นี่วะนี่วะอ๋อดีใช่ป่าวะ
มันนิ่มจังวะ
ไม่ได้อยู่ไหนเนี่ย
กำลังไปกำลังขับไป
เขาเขามาครบสี่สิบเปล่า
พี่โตพี่โตละ
ถือศพเลยถือศพเลย
แม่งเหมือนเหมือนแม่งมาเล่นยี่สิบคนไหนเหี้ย
รออะไรรออะไรถ้าฮิโรชิก็พลาดแล้ว
เพราะว่าอะไรเพราะเพราะว่าเอาไอ้พวกที่นั่นมาเป็นภาระไง
ไอ้ศพนึงเลยศพนึง
พี่มาหลังไฟดิพี่วิ่งออกมาหลังไฟดิ
ไหนวะเองอยู่ไหนวะ
แล้วกูไปไหนวะเหี้ยไม่ชนที
เฮ้ย
แท็ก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 
เจอแท็กบนเขากังหันบ้าบอใช่ปะ
กบหลังกบหลังพี่เขา
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
หน้าคุกเพื่อนเราไหมเหรอ
ไอ้มึง
ของกังหันแท็กของกังหัน
อย่าเพิ่งมึงมึงฟังนะมึงฟังนะ ไอเอาศพเอาศพเอาศพติดมือซ่อมรถกันให้เรียบร้อย
ไอ้เฟรดดี้ไปไหนเนี่ย
ตามดีต่อ
เฮ้ยเฟดดี้อยู่ไหนเนี่ย
พี่ชายพี่หน้าแก่จัดเลย
พี่มาหน่อยสองคนสองคน
อ๋อ
ใต้สะพาน
แก่อยู่แล้วแก่อยู่แล้ว
ไม่ไม่พี่รองเท้าหน่อยครับพี่พี่รองเท้าหน่อย
ขอแล้วครับ
สะพานหลุยอะใคร
ไอ้ตรงรุ่นไหมไหนใช่ตรงรุ่นปะ
ไม่ใช่เว้ย
ตรงรุ่นนะตรงรุ่นนะ
ไอ้สีน้ำเงินนะ
โฟนอยู่ไหนโฟน
ตรงรุ่นเลยดีกว่านี่ใช่รถกูปะวะเนี่ย
ห้องกี่โมงห้องกี่โมง
ไม่ใช่พี่ขับรถไหวครับเนี่ย
ไม่ใช่
เสาสี่เสาสี่คันนึงเห็นป่ะเจอเจอเจอแท็กเห็นป่ะ
เสาสี่ไม่รู้
ตรงไหนตรงไหนวะตรงไหนบอส
สี่เสาสี่เสา
โอเคกำลังไปกำลังไปพี่พี่นั่งสี่นะเดี๋ยวพี่ปืนสั่งให้น้อง
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊ม
โหลพี่ลาบอยู่ไหน
เสาสี่เลยเสาสี่
เสาสี่ตอนนั้นอยู่เสาสี่